เฮ้ยเพื่อน กำลังหามึงตั้งนานไปอยู่ไหนมาวะ
กูอยู่เนี่ยมึงมีอะไรเปล่า
เฮ้ยช่วงนี้เตะบอลไม่เข้าเลยวะเพื่อนก็ด่ากูสัส
เหรอ มึงเครียดเปล่า
เครียดสิวะ
มึงเครียดกูมีอะไรมึงใจเครียดด้วย
อะไรวะ
มึงอยากรู้ป่ะ มึงตามกูมา
เอ้าพวกนายไปไหนกันมา
ว่าไปส่งงานว่ะ
อ๋อเออ
อ๋อเออไงก็โชคดีนะ
โอเค
โอเค ไอ้สองคนเมื่อกี้ท่าทางแปลกๆว่ะ
อืมใช่พี่
รีบร้อนไปไหนวะ
วันนี้มันดูรีบร้อนแปลกๆนะ
ใช่ใช่
ช่างมันเถอะเข้าเรื่องต่อดีกว่า
อืม ว่ามาว่ามา
ไอ้เมื่อกี้ นะเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมาผมมาได้รับเรื่องจากฝ่ายปกครองลงมาว่าตอนเนี้ยโรงเรียนของเราอ่ะมันมีการค้ายาเสพติดเกิดขึ้นเขาว่ากันว่าเป็นพ่อโรงเรียนมปลายนี่แหละ
อืม อืมทำไมเพิ่งมาบอกวะ
เฮ้ยพี่นี่มันงานใหญ่นะถ้าพลาดไปแย่เลยอ่ะ
อืมแล้ว ยังไงมึงก็ไปลองสืบมาดูแล้วกันได้เรื่องแล้วบอกด้วย
โอเคพี่ไงผมจะระวังตัวนะ
อืม โอเคเนี่ยมึงดูพวกนั้นดิ
ห้องนั้นเหรอ
ลองไปสืบตรงนู้นดูแล้วกัน มันทำแม่งทำแม่งว่ะ
โอเคพี่เดี๋ยวยังไงผมจะไปดูแล้วกัน
อืม
ไว้เจอกันครับ
อ่า
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยอะไรวะ
ผมเองครับพี่ผมเองครับพี่
เอ้ยเอ้ยเข้ามาเข้ามาพี่เพื่อนผมเองพี่
ว่าไงน้อง
เอ้ยเข้ามา
เดี๋ยว
พี่ครับมียารถใหม่เปล่า
มีก็มึงเคลียร์เลย
เนี่ยได้เหรอ มึงเอาไปแถวนี้มึงเอาให้หมดนะมึง
ก็มึงเคลียร์เลยเดี๋ยว
เท่าไหร่พี่
ก็พี่
มึงเอาไปก่อนมันดีมึงค่อยเอามาใช้แทนกู
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยนี่ของดีนุ้ยใจเครียดได้มันลองหรือเปล่าวะเฮ้ยกูให้มึงลอง
นี่มันยานี่วะ
เฮ้ยยอง ลองเถอะนะแค่เครียดได้เว้ย
ไม่ดีเว้ย
เฮ้ย สอนเนี่ยหรือว่าเฮ้ยมึงเก็บไว้เก็บไว้ เฮ้ย
เอาพวกนายจะไปไหนกันน่ะ
เฮ้ย
ไปเล่นฟุตบอล
ไป เล่นฟุตบอลมา
ฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอล
เฮ้ย
เอาพวกนี้ ท่าทางรีบร้อนแปลกๆมันออกมาจากตัวนั้นซะด้วยท่าทางน่าสงสัย ยังไงต้องไปสืบดูซะแล้ว
ยานี่มันดีจริงเปล่าวะ มาเอาก็เอาวะ
สัตว์เอ้ย เฮ้ย มันเสพยานี่หวะ เดี๋ยวต้องลองแกล้งเข้าไปถามหน่อยละ เฮ้ยพี่ ทำไรอ่ะ
ลองไหมน้องเห็นแหม ลองสักดอกไหม
เฮ้ยมันอะไรอ่ะพี่
ยาไอ้น้องไม่เคยรู้จักเหรอ
ไอเหรอ
ผสมโคเคนนี่นะมึง
มันจะดีหรือเปล่าพี่
ลองไปดู น้องอย่าติดใจ
จริงเหรอ นี่ งั้น ผมไปลองก่อนแล้วกัน
เออไว้เจอเนี่ยน้อง
งั้นบอกพี่นะ
เออรอที่เดิมไหมน้องรอที่เดิม
เฮ้ยเตยเยิน
ว่าไงแต่
มึงจะให้หมูให้กูนั้นดีจริงเลยวะ
เฮ้ย มึงอยากลองป่ะดีจริงป่ะ
อยากลองดีวะแต่ตอนนี้กูไม่มีตังค์
เฮ้ยกูก็ไม่มี
ทำไงดีวะ
เฮ้ยไปหาลูกพี่ใหญ่กันดีกว่าวะ
ไป จบ
ฮัลโหลพี่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อผมได้ตัวยามาละ ยังไงเจอกันที่เดิมครับ ครับผม เฮ้ย
ไหนของที่ว่า
ยังไง
โอเค งั้น
ส่งเรื่องไปทางห้องปกครองเลยแล้วกัน
เออ
งั้นเดี๋ยวเราประสานงานจับเลยแล้วกัน
โอเคโอเค
ไปกันเลยดีกว่า
ไป
เฮ้ยมันอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยทำอะไรวะไปวิ่งไปดักหน้ามันเร็ว เฮ้ยหยุดเฮ้ย ปล่อยกู กูเกี่ยวอะไรด้วยไม่เกี่ยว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 ไอ้สัตว์
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
ฐานคาตาขนาดนี้
ปล่อยกู จับได้แล้ว
ไป ไป
อยู่นิ่งๆลุกขึ้นมา ตอนนี้ทางโรงเรียนรู้แล้ว ว่านายอ่ะขายยา
ไป แม่งจับแม่งส่งตำรวจแล้ว สวัสดีครับคุณตำรวจ
ผมดาบตำรวจศิริศักดิ์แสงขัน
นี่ครับตัวการค้ายาบ้าในโรงเรียน
แต่ยังมีพวกข้างนอกอีกนะครับ มันเป็นพวกใหญ่
เอาตัวการทางนี้ไปเก็บก่อนที่เหลือผมจัดการให้เอง
ครับเดี๋ยวส่งตัวเลยครับ
ครับผม ต่อเลยครับ
เอาไปเข้าข้อ
เฮ้ย
ยังไง
ไม่มีตังค์ซื้อยาว่ะทำไงดีวะ
เฮ้ยกูก็ไม่มีเหมือนกันกูก็อยากยาวอ่ะหัวหน้าใหญ่ก็โดนจับไปแล้วทำไงดีวะ
กูก็ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยเราไป มอบตัวไหมวะ
กูกลัวโดนจับว่ะ
ไปหา สารวัตรนักเรียน
เอาก็เอาว่ะ กูกลัวนะ
กูก็กลัวไอสัตว์
เอาก็เอาว่ะ
ในที่สุดมันก็หมดไปจากโรงเรียนเราสักทีเนาะ
นั่นสิ
ดีแล้วที่ยาบ้าหมดไปดีแล้วที่เรื่องจบ
ไปเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าไป
ร้านครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ
มีอะไรเหรอ
ก็ผมติดยาครับ
อ้าว
ตอนนี้ผมอยากยามาก
ทำไงดีครับ
ก็ดีแล้วที่พวกนายมาสารภาพอ่ะ ยังไงเดี๋ยวพวกเราจะพาไปบำบัดแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอก
ออกมาก็อย่าลืมกลับตัวเป็นคนดีอย่าไปยุ่งกับมันอีก ไปไปด้วยกัน
ไป
ไป
นี่กระเบื้องหายไปไหนกระเบื้องหายไหนวะไหนกระเบื้องนี่หลัง เบื้องหลังนี่นะ
เดี๋ยวก่อน
เรารู้จักว่าเบอร์หนึ่งฝั่ง
เดี๋ยวก่อนไหน
เฮ้ย
โรงแรม
ข้าวหน้า
ไปถ่ายไป
โรงแรมอย่างอยู่กลางน้ำโรงแรมอยู่กลางน้ำ
เอ้ย
กลางน้ำไปกลางน้ำ
ไปถ่ายหนังไปโอเค
โอ้ย
จบ
กลางน้ำมันเงา
จะกอดเธอไว้ได้นานเท่าไร กลัวเธอจะหายไป หากตื่นขึ้นมาไม่เจอหน้ากัน เธอที่ทำให้ฉันได้สัมผัสรักที่มีความหวังที่จะไป
เฮ้ยนี่มาเลย
ว่าไงเต้
อย่าลืมให้กูนะ
ให้ทุกนาทีนั้นมีแค่เรา ปล่อยความเหงาให้จางหายไป ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ จะกอดเธอไว้
เนี่ยทางเรียนรู้แล้วว่านายอ่ะขายยาบ้าในโรงเรียน อย่าขัดขืนดีกว่านะ โทษจากขืนได้กัน
เธอไว้ให้นา นเท่านาน เธอที่ทำให้ฉันได้สัมผัสรักที่มีความหวังที่ทำให้ ให้ทุกนาทีนั้นมีแค่เรา ปล่อยความเหงาให้จางหายไป ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ จะกอดเธอไว้ อยากให้คืนนี้นั้นมีแค่เธอ อยู่กับความฝันที่ขาดหายไป ไม่มีสิ่งไหนทดแทนเธอ สุดที่รัก จะไม่ให้เธอเป็นเพียงความฝันแม้คืนและวันจะเลือนลาง จะเก็บเธอไว้ให้นานเท่านาน